ไม่คิดจะถามพี่เลเหรอจะให้ผมถามอะไรอพี่ลินกาเรียนตับใหเ้มันเรื่องใหญ่นะ่ะไม่คิดจะถามเลยวหรพี่รู้สึกไงอย่างไงผมก็ต้องไปอยู่ดีอะทำไมพูดงี้อะ่ะเราเป็นแฟนกันนะ ห่างกันตั้งสามปีมันจะคบกันยังไงวะพี่จะให้ผมทำไงอ่ะพี่อยากเลิกกับผมไหมทำไม่ามงี้อ่ะอยากเลิกเหรอ เปล่าผมแค่คิดว่าเดี๋ยวพี่ก็คงขอเลิกอยู่ดีอะเพราะยังไงผมก็ต้องไปแล้วช่วงนี้เราก็คงไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิมด้วยผมอยากใช้เวลาอยู่กับสิอิวให้มากขึ้นแต่นี่เค้กกำลังจะเรียนต่างประเทศนะเั่งจะอยู่กับเพื่อนอีกเหรอแล้วพี่อะแต่แค่นี้ผมก็มีเวลาให้อิวน้อยลงมากแล้วนะพี่ลิน น้อยอ่ะพอไปฮไลท์ก็อยู่แต่กัสซิอิวเลิกเรียนก็บอกว่าต้องรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านซิวรออยู่เป็นอะไรอ่ะฮะแต่ที่ผ่านมาหลังเลิกเรียนผมพี่อยู่กับพี่กลับบ้านไปผมก็อ่อนเอมคุยกับพี่ตลอดก่อนนอนก็โทรศัพท์คุยกันไปชั่วโมงแค่นี้เวลาแทบทั้งหมดที่ผมมีก็ให้พี่ไปหมดแล้วอะ คือจะบอกว่าพี่แย่งเวลาซิอูมาใช่ปะไม่เกี่ยวดีพี่ก็แต่พูดอย่างเงี้ยเอาแต่พูดประชดบอกว่าสิอูไม่ดีบอกซิอูน่ารำคาญบอกไม่ชอบซิอยูยูมไม่เคยพูดเลยเลยยูมไม่เคยบอกว่าไม่ชอบพี่ด้วยซ้ำ้วใครจะชอบวะมีแฟนติดเพื่อนขนาดเนี้ยผมก็แค่ยอยากอยู่ อยากใช้เวลากับซิอแค่อยากอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน,กนแค่นั้นเองเราเป็นแฟนกันนะพี่ควรจะมาก่อนไม่ใช่เหรออย่างนี้จะคบกันทำไมวะผมก็แค่อยากแบ่งเวลาให้ทั้งพี่ทั้งอิวเป็นแฟนกันมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเหรอวะแต่เวลาที่เหลือทั้งหมดอะ ควดเป็นของพี่ปะถ้าพี่จะไม่เข้าใจผมขนาดเนี้ยเอาแต่คิดว่าเราห่างกันไม่ได้เลยขนาดนี้เดี๋ยวตอนผมไปเมริกาพี่คงจะบอกเลิกผมอยู่ดีอะฮะอะไรนะเราเลิกนั้นแต่ตอนนี้เถอะ